สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับพัดอยู่ที่วัดพระธาตุหนองบัวนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเอง ซึ่งช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่ใกล้เทศกาลแห่เทียนเข้าพรรษาของจังหวัดอุบลแล้วก็เลยพาทุกๆคนนะครับมาดูการทำเทียนพรรษานะครับเป็นกิจกรรมหนึ่งในรูทของเทศกาลแห่เทียนเข้าพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีนั่นก็คือกิจกรรมเยือนชุมชนคนทำเทียนนะครับตอนนี้พัดมาอยู่ที่วัดพระธาตุหนองบัวนะครับผมก็ที่วัดนี้นะครับก็จะเป็น เทียนประเภทแกะสลักนั้นขนาดใหญ่นั่นเองนะครับเดี๋ยวพาไปดูการทำเทียนของที่นี่กันเลยไป ตอนนี้เราเราย้ายวัดมาแล้วเรามาอยู่กันที่
วัดแก่
ถูกต้องเป็นวัดที่เราคุ้นเคย เพราะว่าอะไรเราเคยมาแกะเทียนตอนมสามแล้วก็มสี่ก็คือตอนนั้นตอนมสามกับมสี่เราเคยได้มานั่งแกะเทียนอยู่นี่ นะครับ ก็ วันนี้เราก็จะพาดูทั้งสองแบบเลยก็คือแกะสลักที่เมื่อเช้าเราดูแล้วที่หนองบัวตอนนี้เราอยู่ที่วัดแจ้งก็เป็นประเภท ติดพิมพ์ ขออภัยในความงงของน้องเขาด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะ เข้าไปดู <coughs> การทำเทียนของวัดแจ้งแล้วก็ เดี๋ยววันนี้จะจะรื้อฟื้นวิชากันนิดนึงไหมนั่งแกะเทียน
แกะ
ใช่ต้องนั่งแกะนะมานี่อ่ะ ไป
A few moments later.
โอเคแนะนำอุปกรณ์การทำเทียนแบบติดพิมพ์ก่อนอย่างแรกก็จะมีมะพร้าวแล้วก็มี ฟิวตะกั่วมันจะเป็นเข็มเอาไว้แกะ ใช่ไหมแล้วก็มีแผ่นกระจกแบบนี้ ไว้สำหรับรองแกะแล้วก็จะเป็นเทียนแบบนี้ เนี่ยจะเป็นเทียนมาเป็นแผ่นแบบนี้ที่เขาจะรีดออกมาให้ ถามว่ามะพร้าวเอามาทำอะไร จิ้มไงจ๊ะ เหมือนกับว่าเป็นการเหลา ตัวเข็มอันเนี้ย อืม มันก็จะแหลม อืมอ่ะ แกะ รื้อฟื้นวิชากันหน่อย นะจ๊ะ วิธีแกะนะก็คืออันนี้จะเป็นเทียนใช่ไหมเราเอาเทียนมาลองใส่ กระจกแบบนี้ แล้วก็เอาเข็มเนี่ยกรีดลงไปเลย ตามรอยนะจ๊ะ ต้องระวังเข็มเข้าเนื้อเทียนนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าบางทีอ่ะ มันอาจจะมีจุดหนาจุดบางต่างกัน อ่ะ ทีเนี้ยอย่างลายเนี้ยมันจะมีร่องตรงกลางอย่างนี้ใช่ปะ เราก็ต้องแบบ กรีดตรงกลางด้วย เดี๋ยวนะ เป็นการเก็บรายละเอียดอ่ะ เนี่ย ประมาณอย่างเงี้ย ก็แกะตาม เดี๋ยวนะ เนี่ย พอเรารู้สึกว่ามันไม่คมเราก็จิ้มมะพร้าว แล้วก็ ลงมีดได้เลย เนี่ย อะไรอย่างเงี้ย พวกเธอ ไป เดี๋ยวขอทำต่อให้เสร็จ
A few moments later.
โอเคครับ ก็ เรามาสองเรามาสองวัดเนาะก็คือ วันนี้ตอนแรกอะจริงๆเมื่อเช้าไปหนองบัวแล้วหนองบัวก็คือไปดูเขาทำแกะสลักขนาดใหญ่ ตอนนี้อยู่ที่วัดแจ้งนะครับ อ่า เป็น เขาเรียกอะไรว่าติดพิมพ์ขนาดใหญ่เหมือนกันปะ
อ๋อ ใช่ไม่ติดพิมพ์ขนาดใหญ่หรือเปล่า
ใช่ไหม ก็คือ ช่วงนี้ช่วงนี้นะครับก็ยังอยู่ในช่วงของกิจกรรมเยือนชุมชนคนทำเทียนนะครับ ในเทศกาลแห่เทียนเข้าพรรษาของอุบลราชธานีอยู่ก็คือ มาแบบลงพื้นที่ในแต่ละวัดได้นะครับ ถ้าอย่างในเมืองอุบลเนี่ยจะมีวัดตามนี้เดี๋ยว insert map อ่าก็เป็นตามนี้นั่นแหละก็คือไปตามนี้ได้เลยนะครับ ก็จะแต่ว่าก็ต้องดูเวลาดีๆนิดนึงว่าแต่ละวัดอะคือเขาเปิดปิดกี่โมง อย่างที่วัดแจ้งก็คือเปิดตั้งแต่กี่โมงนะน้องเฟรนถึง
วัดแจ้งนะครับ ก็เริ่มกันแต่เช้าเลยจนถึงเที่ยงคืน
เที่ยงคืน เพราะว่าเมื่อกี้หลวงพ่อท่านบอกแล้วว่าเที่ยงคืนสามารถนั่งทำได้ยาวๆเลย
ยาวๆเลยมีนะมีขนมพร้อม่ครบจบ
ใช ใช่ ก็เดี๋ยวคอนเทนต์แห่เทียนยังไม่จบ ยังไม่จบแค่นี้แน่นอนคอนเทนต์แห่เทียนคอนเทนต์แห่เทียนเราเริ่มต้นที่แกะเทียนแล้ว เราจะไม่ไปเที่ยวงานแห่เทียนมันก็ใช่เรื่องอยู่ใช่ไหม
ใช
เพ่ราะฉะนั้นเดี๋ยววันแห่เทียน PattricP จะไปบุกงานแห่เทียนด้วยเหมือนกันนะจ๊ะ โอเค ถ้ายังไงนะครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม YouTube PattricP Official แล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับ แล้วก็กดถูกใจเพจของพัดให้ด้วยนะครับ ที่เพจ PattricP ครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
See you ครับ